สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหรรษาคราฟท์ค่ะ ในคลิปนี้นุ้ยจะมาแบ่งปันวิธีการทำกระเป๋าใส่แก้วน้ำมีซับในแบบง่ายๆค่ะ เป็นขนาดที่สามารถใส่แก้วขนาด ยี่สิบสองถึงสามสิบ ออนซ์ เช่นแก้วเยติ แก้วอเมซอน หรือแก้วคาเฟ่แบบอื่นๆนะคะ โดยขนาดสำเร็จของกระเป๋าใบนี้จะมีความกว้าง สิบ เซน ลึก สิบ เซน สูง ยี่สิบ เซน และมีสายยาว สามสิบ เซนค่ะ ก่อนที่จะไปดูขั้นตอนการทำนุ้ยฝากเพื่อนๆ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องหรรษาคราฟท์นะคะ พร้อมแล้วไปดูขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นมาเตรียมวัสดุอุปกรณ์กันค่ะ มีผ้าด้านนอกค่ะ ควรเลือกใช้เป็นผ้าที่มีเนื้อค่อนข้างหนา เช่นผ้าดิบ ผ้าแคนวาส ผ้ายีน ผ้าโพลีกันน้ำเป็นต้นค่ะ อุปกรณ์ชิ้นต่อไป ผ้าซับใน เพื่อนๆเลือกใช้เป็นผ้าคอตตอนหรือคอตตอนทีซีก็ได้นะคะ ต่อไปไม้บรรทัด ปากกาหรือชอล์กเขียนผ้า กรรไกร ด้าย เข็มหมุด และเข็มเย็บผ้าค่ะ เตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาตัดผ้ากันเลยนะคะ คลิปนี้นุ้ยจะบอกวิธีการตัดผ้าเป็นสองแบบค่ะ คือแบบตัดผ้าชิ้นเดียว และแบบตัดผ้าสองชิ้น ในกรณีที่ผ้าไม่มีลาย หรือเป็นผ้าที่ลายสามารถวางลายด้านไหนก็ได้ ยกตัวอย่างเช่นผ้าชิ้นนี้นะคะ เราก็จะสามารถตัดผ้าเป็นชิ้นเดียว แล้วพับทบกันเป็นด้านหน้าและด้านหลังได้เลย ซึ่งการตัดผ้าแบบนี้ก็จะเป็นการช่วยลดขั้นตอนในการตัดเย็บ ทำให้เราทำงานเสร็จเร็วยิ่งขึ้นค่ะ แต่ถ้ากรณีที่ผ้าเป็นลายที่หันหัวไปด้านเดียวกัน ตัวอย่างเช่นผ้าชิ้นนี้ เราก็จำเป็นที่จะต้องตัดผ้าเป็นสองชิ้น เพราะถ้าเราตัดผ้าเป็นชิ้นเดียวแล้วทบผ้า ลายด้านหลังจะกลับหัวค่ะ ก็จะทำให้ชิ้นงานของเราเนี่ยไม่สวยนะคะเพื่อนๆ การตัดผ้าแบบชิ้นเดียวให้ตัดผ้ากว้าง ยี่สิบสอง เซน สูง ห้าสิบสอง เซน ทั้งผ้าด้านนอกและผ้าซับในอย่างละหนึ่งชิ้นค่ะ จากนั้นพับครึ่งให้ด้านถูกทบกันค่ะ วัดจากริมผ้าด้านล่างขึ้นมาสี่เซน และวัดจากริมผ้าด้านข้างเข้ามาห้าเซน ขีดเส้นเชื่อมกันเลยค่ะ ทำเหมือนกันทั้งสองข้างค่ะ ในส่วนของผ้าซับในก็ทำเหมือนกันนะคะ เสร็จแล้วใช้กรรไกรตัดตามรอยเส้นค่ะ เรียบร้อยแล้วจะได้ออกมาในลักษณะนี้นะคะ สำหรับการตัดผ้าแบบสองชิ้น ตัดผ้ากว้าง ยี่สิบสอง เซน สูง ยี่สิบเจ็ด เซนค่ะ นำผ้าทั้งสองชิ้นคว่ำด้านถูกประกบกัน ลายผ้าให้หันหัวขึ้นด้านบนเหมือนกันทั้งสองชิ้นนะคะ วัดจากริมผ้าด้านล่างขึ้นมา ห้า เซน และวัดจากริมผ้าด้านข้างเข้ามา ห้า เซนเหมือนกันค่ะ ขีดเส้นมาบรรจบกันนะคะ อีกด้านหนึ่งก็ทำเหมือนกันค่ะ ใช้กรรไกรตัดผ้าตามรอยเส้นเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วกลัดเข็มหมุนริมผ้าด้านล่างค่ะ นำไปเย็บโดยใช้ระยะความกว้างตะเข็บจากริมผ้าเข้ามาหนึ่งเซนนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้ออกมาในลักษณะนี้ค่ะ ซึ่งขนาดก็จะเท่ากันกับแบบตัดผ้าชิ้นเดียวเลยค่ะ ตัดผ้าตัวกระเป๋าเรียบร้อยแล้ว เรามาทำสายหิ้วกันต่อเลยนะคะ สายหิ้วตัดผ้ากว้าง แปด เซน ยาว สามสิบสอง เซน หนึ่งชิ้น จากนั้นนำสายไปรีดนะคะ ให้หงายผ้าด้านผิดขึ้นด้านบน พับริมผ้าด้านบนและด้านล่างทบกันและรีดได้เลยค่ะ เสร็จแล้วกางผ้าออก จับริมผ้าด้านล่างและด้านบน พับไปบรรจบกับรอยรีดกึ่งกลาง และพับทบกันอีกหนึ่งทบค่ะ รีดได้เลยนะคะ จากนั้นนำสายไปเย็บริมด้านข้างทั้งสองด้าน โดยให้ใช้ความกว้างตะเข็บจากขอบผ้าเข้ามาด้านละประมาณ สาม มิลค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราจะนำสายหิ้วเย็บติดกับกระเป๋าด้านนอกค่ะ ให้เพื่อนๆพับครึ่งกระเป๋าให้ด้านผิดทบกัน และมาร์กมุมผ้าไว้เป็นจุดกึ่งกลางแบบนี้ค่ะ ด้านล่างก็ทำเหมือนกันนะคะ ส่วนสายกระเป๋าให้พับครึ่งทบกันแบบนี้ และมาร์กมุมผ้าไว้เป็นจุดกึ่งกลางเหมือนกันค่ะ เสร็จแล้วนำสายวางประกบลงไปบนกระเป๋า ให้จุดกึ่งกลางของทั้งสองชิ้นตรงกัน ริมสายและริมกระเป๋าเสมอกันค่ะ กลัดเข็มหมุดไว้ค่ะ ปลายสายอีกด้านหนึ่งให้กลัดติดกับริมผ้าอีกฝั่งหนึ่งนะคะ นำไปเย็บนะคะ เย็บสายติดเรียบร้อยแล้วต่อไปเราจะเย็บปากกระเป๋ากันค่ะ นำผ้ากระเป๋าด้านนอกและผ้าซับในประกบด้านถูกเข้าหากันค่ะ จัดให้ริมผ้าของทั้งสองชิ้นตรงกัน กลัดเข็มหมุดไว้ค่ะ ริมผ้าอีกด้านหนึ่งก็ทำเหมือนกันค่ะ นำไปเย็บค่ะ ให้ใช้ความกว้างตะเข็บจากริมผ้าเข้ามาหนึ่งเซนนะคะ เย็บเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้ออกมาในลักษณะนี้นะคะ จากนั้นกางผ้าออกแบบนี้ค่ะ ผ้าด้านนอกจะประกบกับผ้าด้านนอก และผ้าซับในจะประกบกับผ้าซับในในลักษณะนี้นะคะ แบะตะเข็บออก จับให้รอยต่อตะเข็บของทั้งสองฝั่งตรงกัน กลัดเข็มหมุดไว้ค่ะ อีกด้านหนึ่งก็ทำเหมือนกันเลยค่ะ จากนั้นนำไปเย็บ ด้านหนึ่งให้เย็บยาวค่ะ ส่วนอีกด้านหนึ่งให้เพื่อนๆเว้นช่องในส่วนของผ้าซับในไว้ประมาณห้าเซนสำหรับเป็นช่องกลับผ้าค่ะ เพื่อนๆอย่าลืมเว้นช่องกลับผ้านะคะ เย็บเสร็จแล้วนำไปรีดแบะตะเข็บทั้งสองด้านค่ะ ขั้นตอนต่อไปเย็บก้นกระเป๋าค่ะ ให้จับมุมก้นกระเป๋าให้ริมผ้าเสมอกันแบบนี้นะคะ กลัดเข็มหมุดไว้ค่ะ ทำเหมือนกันทั้งสี่มุมเลยค่ะ นำไปเย็บโดยใช้ความกว้างตะเข็บหนึ่งเซนค่ะ ทำเหมือนกันทั้งสี่มุมเลยนะคะ เย็บเรียบร้อยแล้วกลับด้านถูกออกมาตามช่องที่เราเว้นไว้ได้เลยค่ะ จากนั้นเย็บปิดช่องกลับผ้าค่ะ เพื่อนๆจะใช้วิธีการเย็บจักรหรือใช้เข็มเย็บผ้าสอยปิดเหมือนนุ้ยก็ได้นะคะ เสร็จแล้วใส่ซับกลับเข้าไปด้านในกระเป๋าค่ะ จัดปากกระเป๋าให้เรียบร้อยสวยงามและกลัดเข็มหมุดไว้คร่าวๆค่ะ นำไปเย็บรอบปากกระเป๋าโดยเราจะเย็บเป็นสองเส้น เส้นแรกเย็บห่างจากขอบผ้าด้านบนลงมาสามมิล เส้นที่สองเย็บห่างจากขอบผ้าด้านบนลงมาสองเซนค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราจะเย็บมุมกระเป๋าทั้งสี่มุมค่ะ จัดผ้าซับในให้แนบสนิทกับผ้าด้านนอก และจัดมุมก้นกระเป๋าให้ตรงกันทั้งสี่มุมค่ะ กลัดเข็มหมุดไว้คร่าวๆเพื่อกันผ้าเคลื่อนตอนเย็บนะคะ จากนั้นจับมุมปากกระเป๋าทั้งสี่มุมให้ตรงกันกับมุมก้นกระเป๋า โดยระยะของมุมจะห่างจากตะเข็บด้านข้างด้านละห้าเซนค่ะ จัดมุมผ้าเรียบร้อยสวยงามแล้วให้กลัดเข็มหมุดไว้ค่ะ ทำเหมือนกันทั้งสี่มุมค่ะ นำไปเย็บได้เลยค่ะ โดยให้ใช้ความกว้างตะเข็บจากขอบผ้าเข้ามาสามมิลค่ะ เย็บเหมือนกันทั้งสี่มุมเลยนะคะ กระเป๋าใส่แก้วน้ำของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หากเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้นุ้ยฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Hansa Craft ค่ะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ